เอาละครับผมอธิบาย กล้อง
จากนั้นหกวินาที
กล้องนี้นะฮะจะเป็นกล้องที่อยู่ฝั่ง การไฟฟ้า นะครับ ซึ่งเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกับกล้องที่ผ่านลานจอดรถเมื่อสักครู่นะครับตอนที่ผ่านลานจอดรถเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นนาทีที่ ยี่สิบสาม สามสิบสอง นะครับพอมาฝั่งนี้ก็เข้าสู่ นาทีที่ ยี่สิบสอง สามสิบสาม ต่อเนื่อง ยี่สิบสอง สามสิบสี่ นะครับก็จะ ก็จะเริ่มเห็นว่ามี แสงเงามาอยู่ที่ท้ายเรือนะครับและในช่วงเวลา ยี่สิบสอง สามสิบสี่จุดศูนย์เก้า เนี่ย แสงเงานี้ได้หายไปนะครับได้หายไป ก็ วินาทีที่หายไปนั่นก็คือ ยี่สิบสาม สามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ว่าการตกเรือ การตกเรือที่ท้ายเรือ หรือว่า คุณแตงโมจะมาฉี่ที่ท้ายเรือจริงหรือไม่ มาฉี่นี่ไม่มีใครเห็นนะผมก็ไม่เห็นก็มีเพียงพยานหลักฐาน พยานบุคคลคือคุณแซนคนเดียวที่บอกว่าคุณแตงโมเดินมาที่ท้ายเรือนะครับแล้วก็ มาเกาะขาแล้วก็นั่งลงไปฉี่แล้วก็พลัดตกเรือไปนะครับ แล้วก็มีพยานบุคคลบนเรือ เห็นเช่นเดียวกันว่าคุณแตงโมเดินไปท้ายเรือนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าคุณแตงโมฉี่หรือไม่เนี่ยผมก็คงไม่ไม่สามารถตอบได้ว่าฉี่ไม่ฉี่นะครับแต่ในทางการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุและ พยานต่างๆที่เราเก็บมาทั้งหมดอยู่ในสำนวนนั้นน่ะ ก็จะเห็นตามนี้บวกกับบวกกับภาพวงจรปิดนะครับ ก็ ก็น่าเชื่อว่ามีบุคคล มาที่ท้ายเรือแล้วหายไปประกอบกับการชันสูตรบาดแผลนะครับ ทางการแพทย์บอกว่าแผลที่เกิดบนต้นขาและขาของคุณแตงโมเข้าได้กับใบพัดเรือ นะครับก็คือ ตกลงจากเรือแล้ว ขา ก็สันนิษฐานว่าถูกดูดเข้าไปหาใบพัดเรือนะครับอย่างที่มีผู้ นักอะไรผู้ชำนาญการเรื่องสปีดโบ๊ทหลายท่านบอกว่าถ้าเรือสปีดโบ๊ทแบบนี้ วิ่งช้าๆเนี่ยเจ็ดน็อตแปดน็อตเนี่ย น้ำจะถูกดูดเข้าไปหาใบพัดนะครับแต่ถ้าวิ่งเร็วสิบน็อตขึ้นไป เรือลอยตัวนะครับถ้าใครตกท้ายเรือกระเด็นหมดนะครับก็ต่างกันตรงนั้นนะครับผมอธิบายอย่างนี้นะครับพอเข้าใจนะครับขอบคุณครับ
หมายถึงตัวคุณแตงโมใช่ไหมครับ และตกจากเรือไปตอนสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทียี่สิบวินาทีถูกไหมครับ
สันนิษฐานพนักงานสอบสวนสันนิษฐานได้นะครับจากข้อมูลภาพวงจรปิดเวลาและ จี พี เอส นะครับ โดยประมาณว่า ยี่สิบ ยี่สิบสอง สามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะฮะเป็นเวลาที่ สันนิษฐานว่าตกตอนนั้นหลังจากนั้นเลยไปสิบกว่าวินาทีก็ลดความเร็วกลับหัวกลับแล้วก็วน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  นะครับประกอบกับ ที่ มี ผู้ต้องหาที่สามคือคุณแซนที่อยู่ท้ายเรือที่เห็นเหตุการณ์นะ กด แจ้งพิกัดให้เพื่อน ว่าเนี่ยแตงโมตกเรือตรงนี้ซึ่งพิกัดเนี่ยเพื่อเทียบกันกับ จี พี เอส แล้วมัน ใกล้เคียงกันมากนะครับซึ่งห่างกันแค่สองนาทีครับขอบคุณครับ